ถอยมาดูภาพใหญ่ที่สวีเดนและฟินแลนด์ก็ขยับเข้าใกล้การเป็นสมาชิกขององค์การนาโตเข้าไปอีกก้าวหนึ่ง หลังจากประเทศสมาชิกนาโต 30 ประเทศได้ลงนามในพิธีสารรับทั้งสองประเทศเข้าเป็นสมาชิกนะครับ เลขาธิการนาโตระบุว่าการอ้าแขนต้อนรับทั้งสองประเทศในกลุ่มนอร์ดิกจะทำให้องค์การนาโตแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
President Putin tried to close NATO's door. We now demonstrate that NATO's door remains open. I commend all allies for moving so quickly in accepting Finland and Sweden's applications for membership. And I want to thank Turkey, Finland and Sweden for their constructive approach. The trilateral agreement they signed at the Madrid summit made today possible. I know all three parties are working hard on the implementation and robust follow-through, especially in the fight against terrorism.
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสมาชิกนาโตทั้ง 30 ประเทศได้ร่วมลงนามในพิธีสารรับรองการเข้าเป็นสมาชิกนาโตของฟินแลนด์และสวีเดนที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมนะครับ การลงนามในพิธีสารถือเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่รัฐสภาของชาติสมาชิกทั้งหมดจะให้สัตยาบันรับรองอย่างเป็นทางการ และการขยับตัวของสมาชิกนาโตก็เกิดขึ้นหลังจากตุรกียอมเปิดทางให้ฟินแลนด์และสวีเดนสมัครเข้าร่วมนาโตได้เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วก่อนการประชุมสุดยอดนาโตที่กรุงมาดริดของสเปนครับ ข้อเรียกร้องหรือว่าเงื่อนไขสำคัญที่สุดของตุรกีก็คือการขอให้ทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะสวีเดนขัดขวางการดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่มชาวเคิร์ด PKK ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาคนระดมทุนและการโฆษณาชวนเชื่อ เพราะตุรกีระบุว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มก่อการร้ายที่ใช้พื้นที่ของทั้งสองประเทศในยุโรปเคลื่อนไหวบั่นทอนความมั่นคงของตุรกีเองนะครับ และสำหรับการลงนามรับรองในพิธีสารเนี่ยมันจะเปิดทางไปสู่อะไร ก็คือจะทำให้ฟินแลนด์และสวีเดนสามารถเข้าร่วมการประชุม และเข้าถึงข้อมูลข่าวกรองของนาโตได้มากขึ้นครับ แต่ทั้งสองประเทศจะยังไม่ได้รับการคุ้มครองภายใต้หลักการป้องกันร่วมตามมาตรา 5 ของสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือนะครับ แล้วมาตรา 5 คืออะไร มาตรา 5 ถือเป็นหัวใจหลักของนาโตที่กำหนดว่าการโจมตีสมาชิกชาติใดชาติหนึ่ง จะถือเป็นการโจมตีสมาชิกทุกประเทศ โดยฟินแลนด์และสวีเดนจะได้รับการคุ้มครองก็ต่อเมื่อกระบวนการให้สัตยาบันรับรองโดยรัฐสภาของชาติสมาชิก เสร็จสิ้นลงไปแล้วเท่านั้นครับ โดยการให้สัตยาบันรับรองก็อาจจะใช้เวลานานถึง 1 ปีด้วยกัน คำถามสำคัญในเวลานี้ก็คือนาโตจะเดินหน้าตั้งฐานทัพในฟินแลนด์และสวีเดนหลังจากทั้งสองประเทศเข้าเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการหรือไม่เรื่องนี้รองเลขาธิการนาโตยืนยันกับสำนักข่าว AFP นะครับว่าตอนนี้นาโตยังไม่มีแผนที่จะประจำการกำลังพลใน2ประเทศเนื่องจากทั้งฟินแลนด์และสวีเดนต่างก็มีแสนยานุภาพทางการทหารที่แข็งแกร่งในการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามนอกประเทศเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ การให้สัมภาษณ์ของรองเลขาธิการนาโตเกิดขึ้นหลังจากเวียเชสลาฟ โวโลดิน ประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาดูมาของรัสเซีย
Законопроект вводит обязанность организации заключать контракты в целях обеспечения контртеррористических иных операций.
ส่งสัญญาณเตือนถึงการ ตั้งฐานทัพนาโตนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สำนักข่าว RT สื่อทางการรัสเซียรายงานว่านายกเทศมนตรีเมืองลาเพนรันตาของฟินแลนด์ได้ส่งสัญญาณพร้อมให้เมืองนี้เป็นที่ตั้งฐานทัพนาโตในอนาคตเป้าหมายก็คือจะกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนในพื้นที่หลังจากที่ฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการ ประธานสภาดูมาบอกว่านายกเทศมนตรีเมืองลาเพนรันตาเนี่ยคิดผิดเรื่องการให้เมืองเป็นที่ตั้งของฐานทัพนาโตเพราะในความเป็นจริงแล้วโครงสร้างพื้นฐานทางทหารจะตกเป็นเป้าหมายแรกถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นนอกจากนี้ก็ยังระบุด้วยนะครับว่าการเป็นที่ตั้งให้ฐานทัพนาโตจะไม่สามารถปกป้องทั้งฟินแลนด์หรือว่าสวีเดนได้เลย เมืองลัปเพนรันตาซึ่งมีประชากรอยู่ประมาณ 70,000 คนตั้งอยู่ทางภาคใต้ของฟินแลนด์
Прошу вас также представить
ห่างจากพรมแดนของรัสเซียประมาณ
военнослужащих всех военнослужащих, которые отличились
20 กิโลเมตรครับ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็เคยบอกนะ
исходя из ежедневных докладов, знаю,
ครับว่า
в армии России
ไม่ได้ขัด ขวางการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งสองประเทศครับ
таких смелых, профессиональных воинов, дерзких.
У нас нет таких проблем со Швецией и Финляндией, которые, к сожалению, есть с Украиной. У нас нет ни территориальных вопросов, ни споров. У нас нет ничего, что нас могло бы беспокоить с точки зрения членства Финляндии или Швеции в НАТО. Ну, хочется им, пожалуйста.
ผู้นำรัสเซียยืนยันนะครับว่ารัสเซียไม่ได้มีปัญหากับการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดนแต่ก็พร้อมจะดำเนินมาตรการตอบโต้อย่างสาสมถ้านาโต้ประจำการกำลังพลและโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารในดินแดนของทั้งสองประเทศ โดยการเดินหน้ากระบวนการเข้าร่วมนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดนส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดนถือเป็นจุดเปลี่ยนด้านความมั่นคงครั้งใหญ่ที่สุดของยุโรปในรอบหลายสิบปีครับ